ไม่ไหวมั้ง เยอะเกิน พอเถอะ
แต่ต้องสู้มันไม่เยอะมันเก่ง
เอามาสู้ต่อกันเลยสู้ต่อ
ถ้าผมมีปืนผมช่วยพี่ไอมัน
เออก็ใช่ไงก็บอกนะ โหดไหมล่ะครับ
กูไม่ใช่แล้วกูหมอบอยู่หลังหินตั้งนานแล้วสัตว์เดินขึ้นมายิงกู
โหดไหมล่ะครับ
มึงคือใครมึงรู้กูได้ไงกูอยู่หลังหินตั้งนานไอ้สัตว์
โหดไหมล่ะครับ
ลาลาลาฮัลโหล อยากให้เข้าใจไหมว่าหมอบอยู่หลังหินมองมันตั้งนาน อยู่ดีๆเดินมายิงกูมึงเห็นกูได้ไงอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลยเหรอ
ขออนุญาตเปิดประมูลนะครับ DX ดอก
DX 1อันอันละ1 บาทครับ ขออนุญาตเปิดเป็นมือ
ปั๊ม DX ดอกไปเฮีย
เอาไปเลยครับ1 สลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือ เด็กๆเคยท่องไหมครับ
เป็นแค่ลมที่ผ่านพัดป่า
โอ้ทำไมทุกอย่างมันช่างมืดๆเหลือเกินเกิดกลางป่าอย่างนี้
เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าพ่อหนุ่ม แบบเล่นในเมืองอ่ะไม่ชอบเล่นในป่าเลยจริง
นี่ ที่นี่ที่ไหน โอ้โห เสียงมันมา โอ้โหยิงกูละเนี่ยโอ้ โอ้ ไม่เล่นเลยเฮีย ของก็ไม่มีมาทรมานกัน
ๆโคตรกากอะมึงอะ
มันไม่มีแม็กอะ เจมคุงพาผมเข้า GS เถอะผมเบื่อการโดนยิงไล่อยากยิงชาวบ้าน โดนยิง
เจมส์คงทักทีเอสไปสิ
เนี่ย เข้า GS ไปว่า คนใหม่ละชื่อใด